รองว่าจะเป็นในอีกหนึ่งมาตรเลยค่ะ
มาแล้วตอนนี้ขึ้นมาที่เจมมานำมาก่อนเลยนะเอาละครับแฟนๆลุกเลย
ขอเสียงเจมาหน่อยค่ะ
แฟนๆลุกยืนทั่วสนามเลยนะครับวันนี้ขอให้สนุกสุดๆเหวี่ยงเลยอีก5เพลงต่อไปนี้นะครับและนี่คือคอนเสิร์ตที่สุดยอดที่สุดกับคอนเสิร์ต
หล่อทะลุโล
หล่อทะลุโล ก
ก
เอาละครับผมตอนนี้นะครับก็ยืนรอกันก่อนได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเพลงเต้นขึ้นมาเต้นกันให้เต็มที่เลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับผู้โชคดีทั้ง3ท่านนะครับกรุณาดูโทรศัพท์ตัวท่านเองด้วยนะครับเราจะพยายามติดต่อไปนะครับ เอาแฟนคลับพร้อมจะเต้นกับพระเอกหรือยังไง เยี่ยมเลย เดี๋ยวเราจะดูพลังการเต้นของทุกคนด้วยนะครับผมว่าวันนี้คุณจะใส่สุดแรงแค่ไหนนะฮะ แต่ตอนนี้เจมมารอคุณอยู่แล้วแฟนคลับเจมมาอยู่ไหนจ๊ะขอเสียงดังๆหน่อย ส่งไปดังๆให้เจมมาหน่อย นะครับ เอาละตอนนี้ป้ายไฟใครมีไฟอยู่หยิบขึ้นมาโชว์โบกไม้โบกมือได้เต็มที่ให้มันดูระยิบระยับไปถึงพวกเราเป็นดวงดาวกันทุกคนนะฮะ นะครับ เต็มที่ได้เลยนะครับ เอาละครับตอนนี้นะครับผมกรี๊ดดังๆต้อนรับหล่อทะลุโลก
อยู่ๆใจก็ตึกตักก็เพราะเธอน่ะน่ารักอยู่ๆก็สักพักอยู่ให้ผมรักรักรักอยู่ๆเข้ามาใกล้คงไม่ปล่อยไปง่ายง่ายส่งสัญญาณมาหน่อยสิได้เปล่า ลวดลายร้อนแรงเธอแซงใครทุกคน ยิ้มเธอพุ่งชนเข้าทันทีที่พบเจอ โยกทีย้ายทีและหนาวใจฉันสั่น อุตส่าห์ระวังก็ยังไม่ไหวชอบเธอ แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอละเป็นจังหวะยังไงเธอไม่ต้องมาอายละแค่อยากรู้จังหวะแต่ขอจับได้ไหมล่ะก็ให้ขอจับจังหวะก็ชื่อหน่อยว่าอยากคิดกันหรือเปล่าล่ะส่งสัญญาณให้รับทราบได้เปล่า ว่าไง
ได้ใจได้ใจรู้ไหมเธอได้ใจ เอาใจฉันไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัว ได้อีกได้อีกยิ่งโดนใจได้อีก อย่าปล่อยให้ลานลวดลายล่องลอยไม่ชัวร์แกล้งกันบ่อยๆอย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้องบอก ขอจับใจเธอหน่อยเป็นแรงแค่ไหน มาเล่นในใจฉันเป็นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง เฮ้ยไม่ว่าไง เอ้า ขอดูมือหน่อย มาเล่นในใจฉันเต้นแบบนี้ ฉันว่าเธอก็มีอาการใช่ไหม ใจมันเต้นมันเต้นเป็นจังหวะรัก แล้วเธอล่ะเป็นจังหวะยังไง